สวัสดีครับ วันนี้เราก็มา ทะเลบัวแดง แล้วเราก็จะพาไปดู กันนะ
ทะเลบัวแดงที่ไหน
ที่ จังหวัดอุดรธานี นี่ท่าเรือ ดอนคง มีควายด้วย ควาย มีควายด้วยทุกคน วันนี้เราก็จะไป ดูได้เฉยไม่ได้ขึ้นเรือ พามาดู
มาดูเรือพามาดูเรือ
เรือ ตรงนี้คือที่ชมวิว นะ มีพ่อมีเรือพังด้วยทุกคนมีเรือพัง
ซากเรือ เรือเก่าแก่ โอ้โหสามลำ
สามลำติดต่อ เฮ้ยพ่อดูดิ ทุกคนดูนี่นะครับทุกคนที่พายเรืออยู่ตรงนู้น ทุกคนที่พายเรืออยู่ตรงนู้นนะ ดูดิ ทุกคนที่พายเรืออยู่ตรงนู้น
ไม่พายอยู่เนาะ
คงน่าจะมีคนเสียชีวิตมั้ง ให้เรือจมนะทุกคน แต่ผมก็ไม่มาลบหลู่หรอกมาดูชมวิวได้เหร มุมกั้นเราไว้อยู่ยายแมงมุมกั้นเราไว้อยู่
ลงไปไม่ได้แมงมุม
ขาดแล้ว แน่ปะ
ดูน้อง
หนาวมาก ทุกคนวันนี้สุข ขอ ทุกคนตอนนี้เราก็ต้อง ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเพราะว่าตอนนี้อากาศหนาวมาก
หนาวอยู่ยังหนาวอยู่ ลมมีลมหนาว
แล้วก็มีคนหนึ่งที่มาด้วยนั่นก็คือ
<laughs>
จ๋าเยี่ยว
ไดมอนด์
เสียงอะไรวะ
บรรยาย
แม่พี่แม่ทายให้เร็ว
บัวแดงบานดอนคง
เอ้าว่าสั่นว่า
ปลามาดูปลากันค่ะ
แม่
พูดครับ
โอ้ยก็บอกแล้วว่าบอ
นี่มาดูอะไรครับ
มาดู บัวแดง
ดูบัวแดงดูเรือ
มาดูเรือทำไม
เรือสีแดงแดง
มาดูบัวโดยเฉพาะน้ำมันที่ตกลงหันเด้อแม่เบาเด้อ
ไม่ไปไม่ไปโอ้
อย่างเรา มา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 
เรือน้อยไปแล้วครับ
เขาจะไปไหนอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ
จะไปหาปลาติดเครื่องไปหาปลา
เอ้า
มีใครสนใจจะไปด้วยไหม
หนูกลัวจมมากกว่านะ ไม่ไปครับ
<laughs>
ทำไมน้ำไม่ลึกวะ
น้ำไม่ลึกไม่เหลือไอ้มอน
ชีวิตครับชีวิต ชีวิตชาวประมงครับ ชีวิตชาวประมง
หนาว
ไปแล้วครับติดเครื่องแล้ว
วิ่ง4 คูณ 100
เอา
เหมือนฉลามเลยอ่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เขาต้องจอดเรือตกปลา เขาให้ตกปลาเขาไม่กลัวโดนว่า ฮะ
กว่า
เขาให้ตกปลา
ได้ตกปลาได้
เอาพ่อไปเอาเบ็ดมาดิ
ไม่มีคันเบ็ด
<laughs>
เอาลาท่านผู้ชมครับรีวิวแค่นี้ครับ ทะเลบัวแดงสวยงามมากครับ
รำ
ถ้าเห็นอย่างนั้นไหมว่าน่ากลัว
ถ้ามันลึกจริงอ่ะ
แต่ตรงนั้นไม่ได้เท่าไหร่นะ เพียงแต่ตรงนี้น่าจะลึก
ทุกคนนะ
100 อย่าไปมันสิตกน้ำเนี่ยมันสิตกน้ำเนี่ย
ตกลงไปนี่ไม่เหลือแน่
ไหล ไม่เหลือเลยว่าสันไอายว่า
เหลือ แน่นอนเด้อ
ขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณครับ ที่มาชมเราวันนี้ แล้วก็มาดูเราวันนี้ขอบคุณครับ